วันนี้บีจะมาอธิบายการใช้งานเลนส์โปรเกรสซีฟฉบับเข้าใจง่าย การใช้งานเลนส์โปรเกรสซีฟง่ายมากๆ แค่ท่องไม่กี่ประโยคต่อไปนี้ 1. เวลามองไกลให้จิก 2. เวลามองใกล้ให้เชิด 3. เวลาจะมองซ้ายมองขวาให้หันไปมอง ไม่ต้องเหลือบตานะคะ ให้หันไปทั้งตัวได้เลย เดี๋ยวจะมาสาธิตวิธีการใช้งานกันค่ะ อันนี้คือแว่นโปรเกรสซีฟ เวลาที่เรามองไกลๆ เราต้องการมองโซนด้านบนของเลนส์ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลามองไกลต้องจิก ก็คือก้มหน้าลงนิดนึงค่ะ ก็จะเห็นมองไกลชัดเจนขึ้น แต่ถ้ามองใกล้ก็คือเวลาทำคอมพิวเตอร์หรือว่าอ่านหนังสือ เราจะเชิดคอขึ้นนิดนึงค่ะ แล้วใช้สายตาเนี่ยเหลือบลงมองด้านล่างของเลนส์ ไม่ต้องก้มหน้าลงมานะคะ หน้าเนี่ยอยู่นิ่งๆเลยนะ แล้วใช้สายตามองลงด้านล่างของเลนส์แทน ก็จะเห็นมองใกล้ชัดเจนขึ้น และถ้าเราต้องการมองด้านซ้ายหรือว่าด้านขวา เราจะไม่ใช้วิธีการเหลือบตาค่ะ แต่เราจะใช้วิธีการหันไปมอง หันไปมองแบบนี้ก็จะทำให้ภาพคมชัดขึ้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วิธีการใช้งานเลนส์โปรเกรสซีฟง่ายมากๆเลย อย่าลืมนำไปใช้กันนะคะ และถ้าใครยังไม่ได้ตัดเลนส์โปรเกรสซีฟหรือว่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องเลนส์โปรเกรสซีฟสามารถเข้ามาลองและเข้ามาตัดได้ที่ร้านแว่นด็อกเตอร์อายส์สาขากระทุ่มแบนค่ะ